เรายังรู้สึกว่ายังขาด เราอยากมีพ่ออยากมีแม่เหมือนกับคนอื่น ซึ่งในขณะนั้นเราก็อธิษฐานเฉยๆว่าเราขอความรักในส่วนที่เราไม่เคยได้ เราก็ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะได้ ในขณะที่เราอธิษฐานเนี่ย ตอนนั้นเราเหมือนโดนกอดจากใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนเราไม่เห็นอะ ก่อนที่มาโบสถ์นะคะ เป็นคนที่เก็บตัว เป็น introvert ที่แบบ introvert introvert เลย เอ่อ ไม่ค่อยคุยกับใคร เจอผู้ใหญ่ก็จะไม่ไหว้ ไม่ยิ้ม แล้วก็ไม่ได้สนใจใคร ก็คือญาติดูแลดีนะคะ ใส่ใจเรา แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ ยังไม่เติมเต็มเราอะ เรายังรู้สึกว่ายังขาด เราอยากมีพ่อ อยากมีแม่เหมือนกับคนอื่น จนแบบว่า เออ เราใกล้จะจบมสามแล้วเรารู้สึกว่าเหนื่อย มันติดศูนย์ติดร้อยนี่คือก็เพียบเหมือนกัน ก็ต้องมาตามแก้เนาะ แต่ว่าความรู้สึกแรกที่ได้เข้ามาที่ใจสมานก็รู้สึกว่ามันแปลกดี เราเป็นคนที่แปลกหน้า เราไม่รู้จักใครเลย แต่ว่าทุกคนทำตัวว่าเหมือนรู้จักเรามาทักทายดูแล เราก็เลยว่า อืม ที่นี่มันก็แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย เราเป็นแค่เด็กหน้าตาไม่รับแขกอะ ไม่ยิ้มไม่ทักทายใคร แต่ว่าเขาก็แบบเข้ามาทักทายเราก่อน แบบว่าเราก็เข้าคริสตจักรเด็ก ก็เป็นช่วงที่เขากำลังนมัสการกันอะไรปกติ เราก็แค่ไปยืนเฉยๆ ฟังว่าเขาทำอะไรกัน แล้วก็จะเป็นช่วงตอนท้ายของกิจกรรม ก็คุณครูในคริสตจักรเนี่ยเขาก็ให้เด็กๆทุกคนอธิษฐานขอพรกับพระเจ้าเนาะว่าเราอยากได้อะไร เราซึ่งในขณะนั้นเราก็อธิษฐานเฉยๆว่าเราขอความรักในส่วนที่เราไม่เคยได้ เรายังขาด แต่ว่าเราก็เราก็ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะได้ เราก็อธิษฐานไปก่อน ในขณะที่เราอธิษฐานเนี่ย เราก็อธิษฐานไปร้องไห้ไปเนาะ ว่าความรู้สึกว่าในตอนนั้นเราเหมือนโดนกอดจากใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนเราไม่เห็นอะ อบอุ่นเหมือนว่าเหมือนเราไม่เคยได้รับสิ่งเนี้ยจากคนในครอบครัวเลย ณ ตอนนั้นหนูให้นิยามของพระเจ้าว่าเป็นพ่อคนหนึ่ง เพราะว่าเขากอดเรา เพราะว่าเราคาดหวังว่าเราต้องการการกอดจากคุณพ่อสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่าไม่ได้ แล้วพอเรารู้จักกับพระเจ้าอะ เอาจริงๆเราก็คือแบบพระเจ้าเหมือนดลใจให้เราตั้งใจเรียนมากขึ้นค่อนข้างเยอะจาก หนึ่งจุดสาม เป็น สามจุดห้า เข้ากับคนได้มากขึ้น เริ่มทักทายคน เริ่มยิ้ม เริ่มน่ารักขึ้น เป็นคนที่ไหว้ผู้ใหญ่มากขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบนิสัยดีขึ้น เราเปลี่ยนไปมากขึ้น แต่ก็จะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่เปลี่ยนไม่ได้สักที ก็คือการให้อภัยคน อันนี้คือเป็นปมในใจเลยค่ะ ที่แบบว่า เราก็อยากจะหลุดจากตรงนั้นแต่มันไม่ยอมจริงๆมัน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 ฝังอะเราก็พยายามที่จะให้อภัยเขาเพราะว่าเราไม่อยากติดอยู่จากตรงนี้ หนูคงอาจจะไม่ได้อธิษฐานเหมือนคนอื่นเท่าไรหนูก็พระเจ้าทำไมหนูถึงยังแบบว่ายังติดอยู่กับเรื่องนี้ทำไมออกไปไม่ได้สักทีอะแบบว่าอยากจะออกไปแล้วอะพระเจ้ามันน่าเบื่อมากๆเลยอะในเรื่องที่แบบว่าเราจะต้องมานึกถึงเรื่องที่เขาทำกับเราคนพูดถึงคนเขาทีหนึ่งเรารู้สึกเจ็บอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่อยากจะให้ใครพูดถึงเขาไม่อยากจะเจอหน้าเขาเลยเหมือนจำไม่ได้ว่าหนูอ่านเปิดพระคัมภีร์ข้อไหนแต่ว่าพระเจ้าบอกเออให้ให้วางทุกอย่างกับพระเจ้าแล้วก็มีความสัมพันธ์กับพระองค์ให้พระเจ้ามาก่อนเดี๋ยวทุกอย่างก็จะคลายเองแล้วก็ผู้ใหญ่ในโบสถ์ก็ค่อยค่อยคุยกับเราว่าให้เราคลายความในใจให้เรามองในมุมของเขาบ้างว่ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ยเพราะเหตุอะไรเราก็ค่อยๆคิดจนเรารู้สึกว่าโอเคเราให้อภัยเขาได้แล้วคนพูดถึงเขาเราก็โอเคแล้วก็ถามเป็นห่วงเป็นใยเขาบ้างเราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็เราก็เดินต่อหน้าไปได้เริ่มแบบรับใช้ได้มากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงจุดที่เราต้องการก็ตามหนูก็อยากบอกว่าคนไม่ว่าจะเป็นคนที่อกหักหรือว่าคนที่ไม่เคยมาโบสถ์อะอยากให้ลองมาที่คริสตจักรใจสมานเพราะว่าบางที่นี่เป็นพื้นที่ที่เราสามารถเป็นตัวเองได้เราจะได้สังคมแบบใหม่เราสังเราจะได้สังคมที่สบายใจเราสามารถเล่าเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟังถ้าอยากอยากอยากให้ลองจริงๆเพราะว่ามันเป็นสังคมที่เรารู้สึกว่านี่คือ comfort zone ของเราที่แบบ happy ที่สุด